ตำนานอะที่มันมีอยู่แล้วมันเป็นความเชื่อที่มันมีอยู่แล้วการที่เราเอาความจริงมาสร้างเป็นนิยายอะนะความเชื่อก็เหมือนกับเขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆอะนะ มาสร้างเป็นนิยายอะไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ มันจะละเมิดลิขสิทธิ์ต่อเมื่อเราลอกงานชาวบ้านเขาที่เขาเขียนเสร็จแล้วอะนึกออกปะ <coughs> สมมติครูเขียนนิยายเรื่องหนึ่งนะ พระเอกเป็นเงือกออกมาแล้วก็มาแปลงร่างเป็นคนเพื่อที่จะมาสืบเรื่องราวการตายของ อะไรล่ะพี่ชายที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วตอนหลังก็ได้กับนางเอกแล้วเพิ่งมารู้ว่านางเอกเนี่ยเป็นฆาตกรแล้วก็จบ พระเอกฆ่านางเอกตายแก้แค้นจบ คุณเขียนมั่ง นางเอกเป็นนาคินขึ้นมาตามหาสืบจากเรื่องการตายของพี่สาวมาเจอว่าพระเอกเป็นคนฆ่าก็เลยฆ่าพระเอกตายแก้แค้นจบพล็อตเหมือนกันเป๊ะเลยเปลี่ยนแค่พระเอกกับนางเอก อย่างเงี้ยลอกถูกปะ แต่ถ้าคุณเอาเรื่องนาคินมาเนี่ย เอางูเอาเงือกงูอะไรสักอย่างกลายเป็นคนนาคินมาเนี่ยนะ แล้วคุณเขียนเรื่องเองหมดเลยไม่มีอะไรเหมือนใครเลยฉันคิดเองหมด คิดเองคิดเองหมดเข้าใจคำว่าคิดเองหมดปะคิดเองหมดคือเรารู้ตัวของเราเองว่าเราคิดเองหมดอะ ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครเขาเอาแค่ จุดที่ว่า คน นะ งูกลายร่างเป็นคนเรียกว่านาคินมาเฉยๆแค่นั้นโอเคได้ถูกปะ คุณไปดูคลิปนี้สิ ที่ครูบอกว่าลอกคอนเซ็ปต์ไม่ใช่ลอกอะอยู่ใน playlist ลิขสิทธิ์กฎหมายลิขสิทธิ์อันนี้ครูทำเอาไว้ค่อนข้างละเอียดอะ ถ้าลอกคอนเซปต์ไม่ใช่ลอกคอนเซปต์คืออะไรอุกกาบาตชนโลก ย้อนอดีต งูกลายเป็นคนปลากลายเป็นคนอย่างเงี้ยไม่ใช่ลอกเพราะว่ามันเป็นแค่ไอเดียเล็กๆซึ่งเราเอามาขยายเป็นพล็อตเป็นเรื่องด้วยตัวของเราเองนะคะ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของเราเองนะ ไม่ถ้าเป็นคอนเซปต์มาได้ นะคอนเซปต์ไม่มีปัญหา
Hey!